ในโลกยุคของการเปลี่ยนแปลง มุ่งไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดนิ่ง ทุกภูมิภาคทั่วโลกต่างปรับตัวให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลง ยุทธศาสตร์แต่ละประเทศต่างมุ่งเน้นที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน วิทยาลัยเทคนิคร้อยเอ็ด มุ่งเน้นให้นักศึกษามีความเก่ง ความฉลาด รอบรู้ และทันสมัย เพื่อให้เกิดความเข้มแข็งในด้านการผลิต และพัฒนากำลังคนให้มีคุณภาพได้มาตรฐานสากล ภายใต้การบริหารงานโดย นายอาคมจันนาม ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคร้อยเอ็ด และรองผู้อำนวยการทั้งสี่ฝ่ายได้แก่ นายจิตรกรจันเสละ รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากร นายจำเนียรสุมาริธรรม รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ นายบรรจงจำพร รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ และนายชกรเกียรติสิทธิจันทร์ รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา วิทยาลัยเทคนิคร้อยเอ็ด ตั้งอยู่เลขที่ สองหนึ่งศูนย์ ถนนเทวาภิบาล ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ด บนเนื้อที่ สามสิบเจ็ด ไร่ ซึ่งมีนักเรียนนักศึกษา สี่พันเก้าร้อยสิบห้า คน และมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สองร้อยยี่สิบ คน ปัจจุบัน วิทยาลัยเทคนิคร้อยเอ็ด เปิดทำการสอนในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง และปริญญาตรีต่อเนื่อง ประกอบด้วย ประเภทวิชาอุตสาหกรรม แผนกวิชาช่างกลโรงงาน Machine Mechanic แผนกวิชาช่างก่อสร้าง Building Construction แผนกวิชาช่างโลหะการ Metallurgical Trade แผนกวิชาช่างยนต์ Auto Mechanic แผนกวิชาช่างไฟฟ้ากำลัง Electrical Power แผนกวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ Electronics แผนกวิชาช่างเทคนิคสถาปัตยกรรม Architecture แผนกวิชาช่างเทคนิคอุตสาหกรรม Technical Industrial แผนกวิชาช่างเทคนิคพื้นฐาน Basic Technical แผนกวิชาช่างแมคคาทรอนิกส์และหุ่นยนต์ Mechatronics and Robot ประเภทวิชาพาณิชยกรรม แผนกวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ Business Computer สำหรับหลักสูตรระดับปริญญาตรีต่อเนื่อง เทคโนโลยีบัณฑิต มี สาม สาขาวิชา ประกอบด้วย สาขาวิชาเทคโนโลยีไฟฟ้า สาขาวิชาเทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์ สาขาวิชาเทคโนโลยีการผลิต ด้านจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ได้จัดการเรียนรู้ทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติ โดยเน้นการปฏิบัติจากประสบการณ์จริง เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการปฏิบัติงานด้านวิชาชีพ รวมทั้งมีการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย ส่งผลให้ผู้เรียนมีความรู้ ความสามารถตามวิชาชีพ นอกจากนี้ วิทยาลัยเทคนิคร้อยเอ็ด ยังให้การสนับสนุนงบประมาณในการฝึกอย่างเพียงพอ มีศูนย์บริการทางการศึกษา อาทิ ศูนย์วิทยาบริการ ห้องอินเทอร์เน็ตที่ทันสมัย ศูนย์บ่มเพาะธุรกิจอาชีวศึกษา เทคนิคร้อยเอ็ดเซอร์วิส วิทยาลัยเทคนิคร้อยเอ็ด ได้จัดกิจกรรมเข้าค่ายคุณธรรมจริยธรรม ทำบุญตักบาตร และทำบุญในวันสำคัญทางศาสนา โครงการศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน Fix It Center เป็นการให้บริการซ่อมบำรุงเครื่องใช้ไฟฟ้า อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ และเครื่องยนต์ทุกชนิด ให้แก่ประชาชนทั่วไป โดยไม่คิดค่าบริการ จากความร่วมมือร่วมใจของคณะผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา ที่ได้ร่วมสร้างสรรค์งานต่างๆ เพื่อการพัฒนาผู้เรียนให้รู้จักคิดเป็น ทำเป็น และแก้ปัญหาเป็น ตามรูปแบบโครงการวิชาชีพ โดยการจัดกิจกรรมโครงการด้านวิชาการ ทำให้เกิดผลงานที่ประสบความสำเร็จ เป็นที่น่าภาคภูมิใจ ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ ทั้งในระดับอาชีวศึกษาจังหวัด ระดับภาค และระดับชาติหลายรายการ อาทิเช่น รางวัลการแข่งขันทักษะวิชาชีพ รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งระดับชาติ การแข่งขันหุ่นยนต์แขนกลอุตสาหกรรมอาชีวศึกษา รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สามระดับชาติ การแข่งขันหุ่นยนต์กู้ภัยอาชีวศึกษา ทีมข้าวหอมมะลิ สุดยอดนวัตกรรมอาชีวศึกษา สิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ รางวัลชนะเลิศระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เครื่องผลิตไฟฟ้า ซี เอ ซี รางวัลชนะเลิศระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ล็อกเกอร์อัจฉริยะเวอร์ชันสอง รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองระดับชาติ ไอ โอ ที ควบคุมระบบไฟฟ้าในชุมชนผ่านสมาร์ทโฟน จึงเป็นเครื่องพิสูจน์ได้ว่า นักเรียนนักศึกษาในแต่ละสาขาวิชา ถูกสร้างให้พร้อมสำหรับสังคมดิจิทัล โดยใช้เทคโนโลยีอย่างชาญฉลาด สรรสร้างผลงานด้วยความคิดสร้างสรรค์ ทำงานร่วมกับสถานประกอบการได้อย่างมีประสิทธิภาพ เป็นผู้พร้อมด้วยความรู้ ทักษะ คุณธรรม จริยธรรม ดังปรัชญาของวิทยาลัยที่ว่า ทักษะเยี่ยม เปี่ยมคุณธรรม ล้ำเลิศวิชา พัฒนาสังคม